สวัสดีครับผมป๊อปอายนะครับ วันนี้ผมมีเอ่อ smart watch T ห้าศูนย์ศูนย์มารีวิวให้ดูนะครับ ก็จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับไป ครับก็นี่เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรูปตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็เอ่อมีอะไรสีชมพูแปะไม่รู้นะครับ แล้วก็เขียนว่า ดับเบิลยู เอ ที ซี แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ T ห้าร้อย นะครับ ก็เป็น smart watch ก็น่าจะเป็นคำว่า smart watch เป็นภาษาอังกฤษนะเนาะก็ smart watch T ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็นี่เลยลักษณะก็เป็นนี้นะครับ ตอนสั่งมาตอนนั้นก็ เออแม่สั่งมานะครับ แล้วแม่ก็ใส่อยู่ประมาณ สองสาม วันผมก็เลยไป drop มาใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล่องก่อนปึ๊บนี่นะครับ แมวผมก็อยู่มานอนด้วยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ Smart Watch T ห้าศูนย์ศูนย์ ผมก็เอามาใส่ได้ประมาณ สองสาม วันแล้วแหละก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะนี่ ก็อาจจะเละๆหน่อยเพราะผมเก็บเข้ากล่องไงแล้วผมก็ <coughs> เออขยับเขยื้อนมานิดหน่อย มันก็เลยแบบ ดูเหมือนแบบ จะเออ <coughs> ไม่ค่อย เหมือนเดิมนะครับ ก็นี่ผมก็อยู่หลังร้านเหมือนเดิมโต๊ะตัดคลิปผมก็โต๊ะเดิมนะครับ ที่ผมอยู่ก็โทรศัพท์เครื่องนี้ของน้องนะนี่ ก็ของหลานเออหลานเอาไว้เล่นนะครับ ก็นี่เออในส่วนของตัว ของนี่เลย body มันนะครับ ก็นี่โอ้โหเซนเซอร์นะครับ ไงสวยมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ตัวนี้นะ แบบนี่เลย แบบเปลี่ยน หน้าปัดได้หลายหน้าปัดนะครับ แล้วก็ เออผมต้องบอกเลยว่ามี feature ใส่รูปภาพของเราเข้าไปได้ด้วยนะครับ นี่ ของก็ใส่ feature นี่รูปภาพนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ดีสุดๆนะครับ แล้วสายเขาก็ให้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูของในส่วนของสายชาร์จดีกว่าเป็นไง ในส่วนของสายชาร์จนะครับ ก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เอาแต้มกับข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแต้มให้ดูละกันนะครับ ก็นี่ ข้างหลังนี้จะมีแบบนี้นะครับ นี่ผมก็จะ แต้มให้ดูดีกว่านะครับ แต้มปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บนี่นะแม่เหล็กก็จะดูดอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้นะครับเราก็เอาไปเสียบกับเต้าชาร์จเราเลยนะครับ ก็เป็นเอ่อของเต้าของอะไรก็ได้เนาะห้าวัตต์เนาะก็ชาร์จนี่เลยนะครับ ก็นี่ชาร์จแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่สายนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะใส่สายให้ดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องก่อนเนาะว่าจะเป็นไงนะครับ ไป ครับเดี๋ยวผมก็จะใส่สายเจ้าตัวนี้ให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่ ผมก็แบบใช้มาประมาณเออยังไงอะประมาณ สองสาม วันแล้วแหละเออก็นี่นะครับแบตตัวนี้นะอยู่ได้ประมาณ เอออาทิตย์หนึ่งนะอยู่แบบนานนะประมาณ สองสาม วันแหละเออไม่ถึงไม่น่าจะถึงอาทิตย์เพราะว่าผมใช้มาประมาณได้ประมาณ สอง วันแล้วแม่เอาไปใส่สองวันก็น่าประมาณได้ประมาณ สี่ห้า วันนะตอนนี้แบตก็เหลืออยู่สองขีดนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาใส่เสร็จปึ๊บ ก็มันก็จะมีแอปควบคุมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเออเปิดของในส่วนแอปให้ดูนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็ผมใส่นานแล้วแหละแต่เพิ่งจะมารีวิวนะทุกคนถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นผมใส่เจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เอาว่าเดี๋ยวผมจะ เปิดในส่วนของแอปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ ก็มีใบคู่มือนี้นะครับ ก็อย่าลืมเปิดดูนะครับ จะมีเอ่อ คิว อาร์ code นะครับ ให้สแกนนะ ก็ สแกนนะครับ แล้วก็จะมีแอปของเราให้เลือก Android หรือ iPhone นะ ถ้าเกิดคุณใช้ iPhone คุณก็กดเลือกเป็น iPhone นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดีๆก่อนนะครับ ก็ บอกเลยว่าตัวนี้ใช้ดีนะ ก็ ดีกว่าตัว วาย เจ็ด ของของผมอีกนะครับ ก็ตัว วาย เจ็ด ที่ผมใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูปุ๊บ นี่โอเคนะครับ เป็นลักษณะแบบ นั้นเลยนะครับ หรือว่าทุกคนอาจจะเห็นยังไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแบบสักประมาณ สองสาม วิแล้วกันเอาขึ้นปุ๊บ ก็ประมาณนี้แหละนะครับของ วาย เจ็ด ที่ผมใส่ก็ วาย เจ็ด จะเป็นสีดำเนาะ อันนี้เป็นสี เออชมพูนะ เพราะแม่ผมสั่งมาใช้ ผมก็เลย drop มาใช้นะ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของแอปเลยดีกว่านะครับ ไป
ครับในส่วนของหน้าแอปมันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวทุกคนถ้าเกิดเอ่อใครซื้อรุ่นนี้มาก็แนะนำให้สแกนดีกว่าเนาะเพราะชื่อผมก็ไม่รู้จักนะครับว่ามันชื่อแอปอะไร แต่ก็หน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็บอกเลยว่า นี่นะเป็นก้าวก้าววิ่งของผม เอ้ย ก้าวที่เดินของผมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังชาร์จแบตไว้อยู่กับแท่นชาร์จนะครับ นี่เหลือหนึ่งขีดตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็เอาว่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ผมจะขอตัวไปดูหนังต่อแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูผมนะครับ สวัสดีครับ